All-new Toyota Camry Gen เก้า น้ำมันถังเดียววิ่งได้ พัน กิโลเมตร
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
All-new Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ใหม่นะครับ หรือ Gen ที่ เก้า ใหม่นะครับ ถูกนำมาจัดแสดงที่งานปักกิ่งมอเตอร์โชว์ ชูไฮไลท์รุ่นไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร เติมน้ำมันถังเดียววิ่งไกลกว่า พัน กิโลเมตร
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
Toyota Camry Generation ที่ เก้า นะครับ ที่วางจำหน่ายในประเทศจีน มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมทั้งชูจุดขายในด้านอัตราสิ้นเปลืองต่ำเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร สามารถทำระยะทางขับขี่ได้มากกว่า พัน กิโลเมตร ด้วยน้ำมันเพียง หนึ่ง ถังนะครับ แถมยังไม่ต้องรอชาร์จไฟเหมือนกับรถ อี วี อีกด้วยครับ สำหรับเวอร์ชันจีนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด เก้า รุ่นย่อย รุ่นเบนซิน สี่ รุ่น และรุ่นไฮบริดอีก ห้า รุ่นนะครับ โดยแบ่งออกเป็น สาม ดีไซน์หลักได้แก่รุ่น แอล อี ที่เน้นดีไซน์เรียบหรูและล้ำสมัย รุ่น เอส อี นะครับ ที่เน้นดีไซน์แบบสปอร์ต และรุ่น เอ็กซ์ เอส อี นะครับ ที่เน้นดีไซน์สปอร์ตควบคู่ไปกับความหรูหราครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับ โดดเด่นด้วยไฟหน้าที่ถูกออกแบบเป็นรูปตัว C นะครับ สอดคล้องกับแนวทางการออกแบบของ Toyota รุ่นใหม่ๆ ภายในห้องโดยสารนะครับ โดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ทำงานด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า พร้อม User Interface ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับเวอร์ชันจีนนะครับ ซึ่ง จี เอ ซี Toyota นะครับ ระบุว่าสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และวิเคราะห์คำสั่งเสียงที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำครับ บริเวณใต้หน้าจอนะครับ ยังถูกติดตั้งสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศแบบสัมผัส พร้อมด้วยหลังคากระจกพานาโรมิกเคลือบวัสดุกันร้อน สามารถลดการแผ่ความร้อนนะครับ เข้ามายังห้องโดยสารได้ถึง แปดสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยลดน้ำหนักตัวรถได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม เมื่อเทียบกับหลังคาทั่วไปนะครับ รวมถึงยังถูกติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าแบบ เอ อาร์ เอช ยู ดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนำทางได้อย่างแม่นยำครับ นอกจากนี้นะครับ ลูกค้ายังสามารถเลือกติดออปชันเสริมได้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ระบบสแกนใบหน้าแบบ สาม มิติสำหรับการตั้งค่าโปรไฟล์ส่วนบุคคล ระบบกุญแจ digital key กล้องมองภาพแบบโปร่งแสงเพื่อแสดงภาพในจุดอับสายตา ไฟเรืองแสงภายในห้องโดยสารปรับได้ หกสิบสี่ สี ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และระบบฉีดน้ำหอมอัจฉริยะ เพื่อสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารเป็นต้นครับ สำหรับราคาจำหน่ายของ All New Toyota Camry Hybrid ในจีนอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สองแสนแปดพันแปดร้อย หยวน หรือราวๆ แปดแสนเก้าหมื่น บาท จนถึง หนึ่งล้านสามหมื่น บาทครับ ขณะที่รุ่นเบนซินล้วนนะครับ มีราคาจำหน่ายระหว่าง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท จนถึง เก้าแสนแปดหมื่น บาทครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับ ยังไม่มีข่าวว่าจะนำรุ่นนี้มาจำหน่ายนะครับผม ยังไงก็คอยติดตามข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆได้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ